สุ่มขนาดขนหมอยเหรอ สุ่มก็ได้เพราะ อยากหมอยใหญ่
เธอทำได้ยังไง
ขนาดหมอย 9,999,999 เมตร
โอโนโรหมอยใหญ่ ขนาดนี้เลยเหรอ เอาไปบอกเพื่อนดีกว่า
นะในกลุ่มเดียว
ทุกคนเราขอเอาเพื่อนใหม่เข้ากลุ่มนะ
เคร
มะรึแหม่มเชิญอีดอกทองเข้ากลุ่ม
พวกเรามาแนะนำตัวกันเถอะ
เราชื่อปากหมาได้ขนาดขนหมอย 234,973 เมตร เราชื่อโคกอีดากได้ขนาดหมอย 659,094 เมตร
เราชื่อมารุแหม่มได้ขนาดหมอย 167,875 เมตร
เราชื่อลมตดหอม
เราชื่ออีดอกทองได้ขนาดหมอย 999,999 เมตร
อีดอกทองผู้แทรกลมตดหอมทำไม
อย่าเสือกอีมะลึแหมมอ หัดมีมารยาทหน่อยอีดอกทอง ลมตดหอมพูดเลย
เราชื่อลมตดหอมได้ ขนาดหมอย 999,999 เมตร
อย่าไปเชื่ออีลมตดหอมเพราะมันตอแหล นั้นเธอสองคนเปิดหมอยให้ดูเลยจะได้รู้ว่าใครตอแหล กูไปนอนละไม่ยาคำกริยาคุยกับหมาเน่า
ไปเลยอีชะนีร้องหาผัวอีเต่าล้านไปอีขี้ข้าอีซานตาคลอสเป็นแม่นางอีชอบจกหมอยคนอื่นไปเลยไม่อยากคุยกับคนโง่
พรุ่งนี้ที่โรงเรียนนะมึงโดนกูตบแน่ ฝากไว้ก่อนอีลมตดหอมอี ปากหมาอีโคกอีดากอีมะลึแหมพวกกูไม่รับฝาก
พวกกูไม่รับฝาก
ดีจังอีตัวปัญหาออกไปละ
จริงด้วย
อืมใช่
นั้นเรามาเปิดหมอยกันไหม
เคร
เราคนแรก
เราคนสอง
เราคนที่สาม เราคนสุดท้าย ว้าวหมอยสวยมาก
หมอยเธอก็สวยมากๆ
ของเธอน่าจะสวยที่สุด
ของปากมาสวยมาก
ทุกคนเราไปนอนแล้วนะ
ฝันดีนะ
พรุ่งนี้เจอกันที่โรงเรียนนะ
กว่าจะมาถึง เฮ้อ
มึงแย่งทุกอย่างไปจากกู กูจะตบมึง
มาดิ
โอ้ย
ไว้ไม่โดน ไปตายเถอะอีชะนีร้องหาผัว สมน้ำหน้าไปดีกว่า
อีลมตดหอมกูจะกาจัดมึง คิดแผนออกละ
ทุกคนวันนี้ไป เที่ยวกันไหม
ได้
ได้
แป๊บนะ เดี๋ยวฉันมา
เราว่าต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ ตามลมตดหอมไปดีกว่า ปากหมารอด้วย
เอาไปกันหมดเลย งั้นไปบ้างดีกว่า
มึงโดนกูแน่
ปล่อยกูนะอีดอกทอง
มึงตายแน่ หยุดนะอีดอกทอง เสียงใคร เธอเป็นไรไหม
Why you always in the mood? I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Every day better with a view. Why you always in the mood? I ain't acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing.